สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ ป้าพามาเบิ่งแคมปลากัน อัปเดตการที่ตีแคม ยังบ่ว่าอีแล้วเทีย <laughs> ยังบ่ว่าอีแล้วเทียเลยพุ่นนะคุมไปพุ่นนะเคียงรูด อันนี้ยังบ่ได้รูดเทีย มันบ่ค่อยแดดมื้อนี้มันเป็นบดๆมึนๆหนึ่ง มื้อนี้บ่รู้ว่าอีได้ตีบ่ ยังบ่เคิงเทียเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดไปมื้อละน้อย เอาอันนี้ไปให้ยายปุนวิก่อนอีใหม่ก่อน มื้อนี้ก็อีเฮ็ดไม้กวาด เฮ็ดไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งก่อนอีใหม่ก่อน พี่ เข็มกระสอบก็ยัง นี่ก็ยังบ่ได้รูดเทียเอามากองไว้ย่านฝนตก อันนี้ตีได้แล้ว ตีไว้ได้แล้ว ยังบ่เคิงเทียถ้าว่าตีแล้วก็พูดนะสุดไม้พุ่นน่ะ แต่ปานนั้นยังบ่กุ้มปีเนาะบ่พอเฮ็ด มันก็แคมกระสอบเอาไปจ้างให้เอาไป จ้างพี่น้อง แยกให้คัดให้ เฮ็ดป้ายแล้วเนาะมื้อละเล็กละน้อย เดี๋ยวไปเฮ็ดไม้กวาดให้ พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมอีกไหมก่อนเด้อจ้ะเด้อ คิดฮอด อัน FC ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งป้าก็ขอบคุณขอบใจหลายๆที่ เข้ามาเบิ่งป้า เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ งานของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ งานของป้าก็สำหรับคนผู้มีอายุหลายแล้วบ่ไปเฮ็ดงานทางอื่นได้แล้วก็มาเฮ็ด ไม้กวาด ขายอันนี้ก็เฮ็ดเมื่อคืนนี้เฮ็ดเมื่อเช้านี้ตากไว้แล้ว ให้ ป้ามา เป็นผู้ลิซอย อ่ะ อันนี้ป้าเฮ็ดเป็นลูกๆไว้พอได้พอที่อีเฮ็ด ไม้กวาด ได้ การหนึ่งแล้วเดี๋ยวป้าเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คิดฮอดคิดถึง FC สุผู้สุคนบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเฮิงแล้ว <laughs> ก็เลยอีเฮ็ด เอา จ้า มาเฮ็ดไม้กวาด เดี๋ยวป้าเฮ็ดไม้กวาดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เฮ็ดให้ FC เบิ่งหลายมื้อแล้วก็คิดฮอดคิดถึงกันเนาะ มื้อนี้อันด้ามนี้ป้าก็เฮ็ดให้เบิ่งทุกเทื่อทุกเทื่อเนี่ย สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ คนที่ว่า อันบ่เห็นเทื่อเนาะ บ่เห็นเทื่อป้าก็เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คนที่เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดนำกันไปก็เฮ็ดได้เนาะ สำหรับบางคนก็เฮ็ดได้ขายแล้ว <laughs> คนที่เขาจำเก่งก็ทำได้ขาย บางคนก็ยังว่ายังบ่เข้าใจเทื่อก็มีเนาะ ป้าก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้ะ เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้พอดีเป็นข้อ บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด เฮ็ดง่ายหรือเฮ็ดยาก เฮ็ดให้มันอ่อนๆ ประมาณนี้ ทีแรกก็เฮาก็เอาอันสั้นๆ ใส่ก่อนเนาะ แก้มันยังบ่ใหญ่ ป้าก็เอาอันสั้นๆ ใส่ก่อน ถ่ายแต่คนบ่ได้ถ่ายอันบงเฮ็ด <laughs> บ่ได้เบิ่งกล้องจ้ะ อันนี้เป็นแคมกระสอบที่ป้าซื้อแคมกระสอบมาเนาะ บ่แม่นแคมใหม่ค่ะเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อก็เอาแคมใหม่เฮ็ดคือกัน แต่พอดีมื้อนี้มีแคมเก่าก็เลยเอาแคมอันที่เป็นกระสอบเฮ็ดไปก่อน มันก็อ่อนดีก่อนละ อ่อนดีแฮงดีเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ คนที่เฮ็ดเป็นแล้วได้ขายแล้ว ได้ขายได้แล้วป้าก็ดีใจเด้อ ที่เรียนเอาความรู้จากป้าไปเฮ็ด ไปต่อยอดของเจ้าของแล้วก็เฮ็ดได้เนาะ คนที่ยังจำบ่ได้เทื่อก็มีเนาะ บางเทื่อเนาะ <laughs> นี่เป็นคือมืดๆ หนึ่ง ยังบ่แจ่ม เออ มีคนเห็นบ่ เห็นก็ เออ เห็นอยู่เนาะ
เห็นบ่
เห็น
ผู้โลกตะเบิงได้บัด
เบิ่งผู้ลกเบิ่งผู้อันหลีแคมแด <laughs> แล้วก็เบิ่งผู้เฮ็ดแด <laughs> ให้ป้ามาซอย อันหลีแคมเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหว <laughs> บ่ทันลูกค้า ก็เลยให้ป้ามาซอย เราดึงไปแล้วก็ดึงกลับ ให้มันเสมอกันเนาะให้ลูกมันนี้เสมอกันบ่ให้มันเบี้ยว บ่ให้มันเบี้ยวไปซ้ายไปขวาเนาะ ปลายมันเราก็เบิ่งให้พอดีพอดี ปลายมันเราก็เบิ่งให้พอดีพอดีอย่าให้มันลำลิดกัน ถ้าลำลิดกันมันก็อีเว้าแล้วมันบ่งามเนาะมันนี่พอได้4-5ลูกแล้วเราก็มาแงนลงซะนี้เนาะงอลงแฮงๆเด้อค่ะเด้อ เนี่ยงอลงแฮงๆบ่ย้านมันหักหรอก มันงอลงมันงอลงแล้วมันก็งอบางคนมาถามว่าของข้อยเฮ็ดแล้วมันยังบ่งอแล้วก็มันลามมามันยาวว่าซั่น ให้มันงอเด้อค่ะเด้อถ้ามันงอแล้วเสียกมันอีไปท่อนกันเลยนะเสียกบ่นี้ มันอีท่อนกันเข้าไปท่อนเข้ากันเข้าไป ยามดึงก็ดึงให้เสมอกันดีๆ คันถ้าเฮาลองบ้านนี้ดึงคอยบ้านน้าดึงแหงก็บ่เสมอกันไหมเด้อบ่เสียกเขาเนี่ย ให้ดึงพอปานกันทุกลูกทุกลูกเด้อค่ะเด้อ แล้วก็งอลงเอาเฮ็ดได้อันหนึ่งสองอันแล้วเราก็งอลง ดึงแค่สองบาทก็พอดึงรอบแรกแห้งๆแล้วก็มาดึงรอบที่สอง ให้มันเรียงกันมาดีๆ ก็ ขอบคุณขอบใจกับอันพี่น้อง ที่อยู่ฟังลาวฟังอันสปป.ลาวได้เด้อค่ะที่เข้ามาเบิง คลิปป้า คอมเมนต์เข้ามาว่าเบิงไล่เทียแล้วแล้วแต่เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น หัดเฮ็ดเด้อฟังของนั้นนะฮะอันนั้นได้ง่าย หาไม้อันดอกแคมได้ง่ายเพราะว่าป่าพุ้นมีป่ามีดงอยู่ แคมกระสอบเพิ่นก็สั่งมาแต่ฝั่งทางนั้นแล้วหลาย ทางไทยพี่นั้นบ่มีแคมกระสอบบ่มีแต่แคมฟุต มีแต่แคมสด <laughs> เอากันไว้แต่สดๆแล้วมันนี่ก็ ตากแดดตีเก็บไว้กัน แล้วมันนี่ก็ได้เครื่องปีไปเบิดแล้วก็ต้องไปอันสั่งอันซื้อเอาแคมกระสอบที่มาจากฝั่งทางนั้น มีโอกาสดีๆป้าอีได้ไปเที่ยว ฝั่งทางนั้นกัน <laughs> อยากไปเที่ยว หาพี่น้องฝั่งนั้น คันได้เข้าไปได้ไปทางนั้น ยามใดป้าอีบอกล่วงหน้าเอาเด้อ ว่างๆก่อนตีแคมแล้วก่อน <laughs> ตีแคมแล้วแล้วว่าอีไปเที่ยวเดะอยู่ทางพุ้นเบิงบ่มีบ่เคยไปจักเทื่อ แต่แม่ของป้าแท้ก็เกิดมาจากพุ้นเนาะ จังว่าเพิ่นอยู่บ้านอันยังว่าได้ยินแต่ว่าบ้านน้องใหญ่ มาตั้งแต่น้อย เดี๋ยวนี้ก็84 ปีแล้ว84 85แล้ว บ่ได้พาเรากลับไปบ้านจักเที่ย มาได้เพราะว่าอยู่ฝั่งพี่ก็ยากนำลูกเนาะมีลูกหลายคน ลูกหกคนเจ็ดคนสมัยก่อนนะเนาะ คนสมัยก่อนลูกหลาย นี่ยากนำลูกนำเต้าก็เลยบ่ได้ไป บ่ได้ไปยามบ้านเก่าจักเที่ยจนน่ะเฒ่าจนน่ะแก่ยาม <laughs> เฒ่าจนน่ะลูกสาวเฒ่าสามีแล้วยังบ่ได้ไปเที่ยวพาไปเที่ยวฝั่งนั้นจักเที่ย ไปยามใดก็มีแต่เวียกขาแต่เวียกอะ ก็เลยบ่ได้ไป คัน เบิ่งแล้วเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นก็เก็บแคมไว้แต่ยามนี้เด้อจักหน่อยมันก็อีแก่ เดือนมีนาออกมานี้ก็แก่แล้วต้องได้หา อันนั้นเอาต้องเรียกเอาแนวคันถ้าแก่แล้วเราก็ คันถ้ามันห่างออกมาเราก็ยู้ขึ้นซะนี่เด้อค่ะเด้อเนี่ยเอามือนี้ยู้จับดึงลงนี่ ตูดขึ้นตูดขึ้นเนี่ยตูดขึ้นมันก็ขึ้นไป ส้นมัน ส้นที่เราใส่แล้วมันสุดมันก็อีเป็นต่ออยู่ นับมันก็เดินหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยังไม่ซ่องอัน คนที่หัดเฮ็ดใหม่ก็บ่ต้องหาเฮ็ดอัน20ก็ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเสียกมันอีสั้นแล้วมันอีได้ต่อเสียกบางคนก็ต่อหยัง <laughs> ต่อเสียกบ่เป็นเฮียก็มี แต่ป้าแท้สั้นป้าก็ต่อได้ คลิปต่อเสียกป้าก็ต่อให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเด้อค่ะเด้อ พอดีมันเป็นอันคออยู่บง งอนะก็เลยยากเนี่ยอันเนี้ย โยขึ้น พอเลี้ยวแล้วเราก็มาบักทางล่างมันนี้เอา เส้นมันซอดใส่เนาะกันมันรูดลงมาเนาะ ซอดซ่องเทียเด้อค่ะเด้อ เลี้ยวแล้วเราก็บ่ต้องใส่ดอกหญ้า เราก็ซอดมาทางเดิม บ่ต้องใส่ดอกหญ้าเนาะอันเฮาทางเฮาเลี้ยวแล้วเฮาเสาแล้วเฮาก็ มาบักทางล่างนี้เนาะ แล้วก็ซอดมานี้ให้มันออกมาทางถิงนี่เด้อค่ะเด้อเนี่ย ให้มันออกมาทางบ้องทางกลาง ถ้าผิดแล้วมันอีบ่เน้น บาทที่3เราก็บ่ต้องใส่เราซอดมานี้ ซอดเราอย่าให้มันลงมาทางนี้เด้อค่ะเด้อถ้าลงมาทางนี้บ่แม่นเด้อค่ะเด้อถ้าลงมาทางนี้บ่แม่น เนาะ โอ้บ่นั่นมาเจมถ้ามันลงมาทางนี้บ่แม่นแต่ให้มันขึ้นมาทางเทิงพุ่นซะนี่เด้อค่ะเด้อของพี่นั่นมันอีแน่นมันอีคัดกันพอดีเนาะ ซอดให้ขึ้นทางถิงซะนี่สุเทียเนาะ ให้มันขึ้นมาทางถิงนี่ เราดึงแล้วมันก็อีคัดกันก็เลี้ยวมา เอ๊ะลืมแล้วก็อัน FC ทำว่า เวลาโค้งเวลาอันนั้นนะไปจังใดฮะนะไปจักความอีบอกป้าให้มาเบิ่งคลิปป้านี่เด้อค่ะเด้อ ป้าก็ลืมเพราะว่าอัน ฟ้าวคุ้นแต่นำเก็บเข้ม ก็เลยบ่ได้ตอบ เสียกกับอีสุดพอดี บ้านเลี้ยวก่อนจังให้มันลงมาทางล่างเด้อเนี่ยเด้อ บ้านเลี้ยวนี้เราให้ลงมาทางล่างเลยปึ๊บ ดึงให้แน่นปึ๊บ แล้วเราก็ซอดขึ้นมานี้ มานี้ให้มันลอดมานี้นี่ มันก็อีคัดกันพอดี มันเลี้ยวที่นี่เด้อค่ะเด้อมันยังบ่รุดเด้อ เราต้องได้เอาไปเสียงไว้ใส่มงโค้งเป็นคอแดงนะ แล้วแล้ว <coughs> เส้น ทุบให้แก้มมันเบน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ป้าขอกล่าวสวัสดี สบายดี บ๊ายบาย